สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงนะทุกท่านนะครับ สวัสดีเช้าวันที่ 30 นะครับ เป็นวันอังคารนะครับที่ 30 นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาชมนะครับ สินค้าเข้ามาใหม่นะครับภายในร้านพิเนตออดิโอนะครับอัปเดตสินค้าช่วงเช้าๆนะครับ วันที่ 30 นะครับ เป็นวันสุดท้ายนะครับของเดือน พฤศจิกายนนะครับ 2564 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาชม ดอกลำโพงนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกลำโพง 18 นิ้วนะครับ 15 นิ้วนะครับ 12 นิ้วแล้วก็แหลม ตอง8แล้วก็750นะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ยัง มองหานะครับ ดอกลำโพงนะครับ 18 นิ้วนะครับไม่ว่าจะเป็นดอก PA นะครับตัวนี้ PA 1,200 วัตต์นะครับตัวนี้มีอยู่ 6 ดอก 7 ดอกนะครับตัวนี้ 7 ดอกขออภัยนะครับมีอยู่ 7 ดอกนะครับสำหรับ ดอก PA นะครับ Challenger 1,200 วัตต์นะครับตัวนี้ เดิมๆนะครับดอกละ 2,800 บาทนะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ยังมองหานะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับตัวนี้นะครับ เดิมๆนะครับตัวนี้เดิม <coughs> เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับตัวนี้ 1,200 วัตต์นะครับ PA นะครับดอกละ 2,800 บาทนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Challenger นะครับ Challenger 650 มีอยู่ 1 คู่นะครับตัวนี้ดอกละ 2,500 บาทนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็ 15BM นะครับตัวนี้ 15B นะครับตัวนี้ 15 นิ้วนะครับ เป็นดอกของ PA นะครับเป็น 15 นิ้วเหมือนกันนะครับตัวนี้ มีอยู่ 12 ดอกนะครับสำหรับ 15 นิ้ว PA นะครับสนใจก็แวะเข้ามาชมหรือว่าโทรสอบถามได้นะครับ 095-224-6497 นะครับสำหรับดอก 15 นิ้วนะครับอาจารย์ท่านไหนที่ยังขาดอยู่นะครับดอก 15 นิ้วนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับดอกละ 1,500 บาทนะครับสำหรับ PA นะครับตัวนี้ ดอก 15 นิ้วนะครับ 300 BM นะครับเป็นโครง หล่อนะครับตัวนี้นะครับ สนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นแหลมตอง8นะครับตัวนี้แหลมตอง8นะครับ ดอกละ400 บาทนะครับสำหรับแหลมตอง8จรวดนะครับแหลมจรวดนะครับ แล้วก็750นะครับตูด750มีอยู่ประมาณ10ดอกนะครับตัวนี้ตูดละ 1,200 บาทต่อตูดนะครับสำหรับ PA นะครับตัวนี้นะครับส่วนปากนะครับ ปากอยู่ที่ปากละ600 บาทนะครับสำหรับปากใส่ตูด750นะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ยังมองหานะครับ สินค้าเข้ามาใหม่นะครับสินค้าเข้ามาใหม่ เพิ่งเข้ามาเมื่อวานตอนเย็นๆนะครับแล้วก็เอามารีวิวให้อาจารย์ทุกท่านดูนะครับช่วงเช้าๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น12นิ้วนะครับดอกนีโอนะครับ ดอกนีโอนะครับเดิมๆนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะไล่ไปมีอยู่3รุ่นนะครับผมจะไล่ไปแต่ละรุ่นนะครับเป็น600วัตต์นะครับตัวนี้เป็น PA 600วัตต์นะครับดอก Neo นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับดอกละ 2,000 บาททุกรุ่นนะครับ 2,000 บาททุกรุ่นนะครับมีอยู่3รุ่นนะครับจะมีรุ่น600นะครับตัวนี้600วัตต์นะครับแล้วก็300วัตต์นะครับตัวนี้ รุ่นกลางนะครับ300วัตต์นะครับ300วัตต์มีอยู่ 6-7 ดอกนะครับ 6-7 ดอกนะครับส่วน แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็น450วัตต์นะครับตัวนี้450วัตต์มีอยู่5ดอกนะครับสนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับหรือว่าโทรสอบถามได้ที่ร้าน พิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเบอร์โทรติดต่อก็ 095-224-6497 นะครับ ในส่วนของเบอร์โทรติดต่ออีกเบอร์หนึ่งนะครับเป็นเบอร์ผมเองนะครับ 087-421-7464 นะครับ 087-421-7464 นะครับ เผื่อเวลาติดต่อทางพ่อโดยตรงไม่ได้นะครับก็ติดต่อทางผมก็ได้นะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ยังมองหาดอกลำโพงนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ ไม่ได้รีวิวนะครับตัวนี้เป็น21นิ้วนะครับฝั่งนี้นะครับ แล้วก็สินค้าเข้ามาใหม่นะครับตัวนี้นะครับ สนใจตัวไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับไม่ว่าจะเป็น750นะครับแหลมตอง8นะครับแล้วก็12นิ้วนะครับ12นิ้วจากดอกนีโอนะครับตัวนี้15นิ้วนะครับ แล้วก็เป็น18นิ้วนะครับตัวนี้ดอกละ 2,500 บาทนะครับสำหรับ650มีอยู่1คู่นะครับ แล้วก็ 1,200 วัตต์นะครับตัวนี้ 1,200 วัตต์ดอกละ 2,800 นะครับ ในส่วนของไม้นะครับเป็นไม้ชัวแท้นะครับตัวนี้ SM 58นะครับตัวนี้ ตัวละ 1,500 บาทนะครับมีอยู่4ตัวนะครับสนใจก็รีบๆเลยนะครับตัวนี้ไม้ชัวแท้นะครับ SM58 นะครับตัวนี้ เดิมๆนะครับใช้งานปกตินะครับมีอยู่4ตัวนะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ยังมองหาไมค์ SM58 นะครับตัวนี้ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทนะครับเร็วๆเลยนะครับตัวนี้ ช้าไม่ทันนะครับตัวนี้สำหรับไมค์นะครับเป็นที่ นิยมนะครับใช้ในวงการเครื่องเสียงนะครับตัวนี้ไมค์ชัวแท้นะครับ SM58 เลยนะครับตัวนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ยังมองหาเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับดอกลำโพง ไม่ว่าจะเป็นตู้ลำโพงแล้วก็ power amp นะครับ บางส่วนนะครับที่ผมยังไม่รีวิวนะครับตัวนี้ power amp ภายในร้านนะครับ ส่วนคลิปนี้จะขออนุญาตรีวิวตัวเข้ามาใหม่ก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้ปั่นไฟนะครับตัวนี้ ตู้ปั่นไฟนะครับเป็นเครื่องปั่นไฟนะครับ 7,500 บาทนะครับตัวนี้ ยังไม่เช็ค ใช้งานปกตินะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีสายไฟสายแหลกครับยังไม่เช็คนะครับสนใจก็แวะเข้ามาชมหรือว่าโทรติดต่อโดยตรงได้นะครับ 095-224-6497 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้ลำโพงดอกลำโพงนะครับภายในร้านพิเนตออดิโอนะครับก็ยังพอมีอยู่นะครับ สนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากติดตามในช่องทางช่อง YouTube นะครับพิเนตออดิโอนะครับแล้วก็ทาง Facebook แล้วก็ทาง LINE ติดต่อโดยตรงเลยนะครับ 095-224-6497 นะครับเบอร์โทร add ไลน์ก็เบอร์ตามเบอร์นี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบการรีวิวนะครับสินค้านะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับช่วงสายๆเดี๋ยวผมจะอัปเดตตู้ลำโพงนะครับเป็นเทอร์โบนะครับ18 นิ้วเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ลงจาก6ล้อนะครับ เดี๋ยวช่วงสายๆผมจะอัปเดตอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ